สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับกฤษนะครับในรายการ Ozoning Fresh นี่วันนี้พาออกมานอกสถานที่นะครับ มาตามคอนเซปต์ของรายการที่จะออกมาสดชื่นสดชื่น fresh fresh สบายสบายแบบนี้ แต่ มีข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งคือผมนัดพิธีกรคู่ผมมา แต่ตอนนี้นางยังมาไม่ถึง วันนี้เป็นน้องมีนครับ ขออนุญาตโทรตามนิดหน่อยเพราะว่าถึงเวลานี้แล้วนะ ยังไม่ยอมมาอีก ไปอยู่ที่ไหนมา
หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะอุ้ยตายโทรมาพอดีค่ะ
ฮัลโหล อยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่เข้ารายการแล้วนะ
จะถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวถึงแล้วกำลังจะขึ้นไปรอแป๊บหนึ่ง ไปรับแฟนมา
อะไรนี่อย่าบอกนะว่าจะเอาแฟนมาเปิดตัวในรายการเนี่ย คนเขาอยากรู้หรือเปล่าแกถามเขาก่อน
แฟน
เพิ่งได้กันเพิ่งได้เจอกัน
รู้ได้ยังไงแหมเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ว่าแฟนเป็นใครอะไรไปค่ะไปค่ะ
รีบขึ้นมารีบขึ้นมาถึงแล้วรีบจอดรถรีบขึ้นมาเลยนะ มาแล้วครับมาแล้วครับแป๊บหนึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้ว มาด้วยกันได้ยังไงล่ะครับ
นี่ไงแฟนมีไงคะ
ฮะ
บอกไปรับแฟนนี่ไงแฟนมี
ที่บอกเฮ้ย
เอาจริง ได้
ฮะ
เพิ่งได้เจอกันแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเขาเข้าใจผิดกัน
ก็นี่
สวัสดีครับ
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 พี่ตุ้ยฮะอันนี้ก็เนี่ยแขกรับเชิญของเราในวันนี้
ใช่ค่ะก็แฟนดิฉัน
แล้วไปรับเข้ามาได้
แฟนเพลงแฟนเพลง
นั่ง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 วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะไม่ได้ไปเจอกันได้ยังไง คือไปสอยเขาหน้าออฟฟิศตรง
เจอตรงหน้าปากซอย
โบกเห็นรถปุ๊บรอจ้องรอจ้องโบก
ขนาดนั้น
จริงคุณ
ตอนนี้เรามาทักทายท่านผู้ชมกันก่อนดีกว่านะครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการโอโซนิ่ง
เฟรชสนับสนุนโดยบริฟานบริไลผู้เชี่ยวชาญด้านการลดน้ำหนักและสัดส่วนระดับโลกค่ะ
วันนี้ครับเราก็อยู่กับพี่ตุ้ยแล้วเกียรติพลล่าทางของเราพระเอกฮอตเลยกำลังฮอต
นั่งใกล้ๆแบบว่าฮอตเลยอ่ะ
อุ้ยมันแผ่มาจากฝั่งนี้หรือเปล่า
อันนี้คุณคิดไปเอง
ฮะ
คุณคิดไปเองแต่ตอนเมื่อกี้ที่ฉันกับพี่ตุ้ยเดินมาเหนื่อย
อันนะ ครับ
ขอพักก่อนละกันแต่ช่วงหน้ารับรองว่าจะแบบเจาะลึกทุกซอกมุมว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนี่ย
นะวันนี้มาแล้วก็ต้องพูดกับเราแน่นอนนะครับตอนนี้พักกันสักครู่พบกันช่วงหน้าครับ
มาฝากอยากจะขอสบตา ไม่รู้ผู้ชายที่ในฝันมันมีสักเมื่อไหร ก็ขอให้ฉันรักเธอไปก่อนไหม ไม่ให้เสียเวลา ถึงแม้จะหน้าไม่ให้ แต่ใจมันรักหน้าไม่ให้ แต่ใจ มันรักจริง ใช่ไหม ใช่ไหม ที่ไม่ใครสักคน ได้ไหม ได้ไหม ได้นะถ้าหากเธอวอนใช่ไหม ใช่ไหม ที่ไม่ใครสักคน ได้ไหม ได้ไหม ได้นะโปรดมันรัก ถึงแม้ว่าฉันมันมือใหม่เพิ่งหัดรักมันมา ในใจส่วนลึกก็กินขาดแบบว่ารักมากมาย ถ้าแม้ผู้ชายที่ใจฝัน มันยังหาไม่เจอ ไอ้ฉันก็ชิดใกล้เธอก็ตั้งเยอะให้มันรักรักไป ถึงแม้จะหน้าไม่ให้ แต่ใจมันรักหน้าไม่ให้ แต่ใจ มันรักจริง ใช่ไหม ใช่ไหม ที่ไม่ใครสักคน ได้ไหม ได้ไหม ได้นะถ้าหากเธอวอนใช่ไหม ใช่ไหม ที่ไม่ใครสักคน ได้ไหม ได้ไหม ได้นะโปรดมันรัก คนจะรัก ไม่รู้ผู้ชายที่ในฝันมันมีสักเมื่อไหร ก็ขอให้ฉันรักเธอไปก่อนไหม ไม่ให้เสียเวลา ถึงแม้จะหน้าไม่ให้ แต่ใจมันรักหน้า ไม่ให้ แต่ใจ มันรักจริง ใช่ไหม ใช่ไหม ที่ไม่ใครสัก ได้ไหม ได้ไหม ได้นะถ้าหากเธอ ใช่ไหม ใช่ไหม ที่ไม่ใครสัก ได้ไหม ได้ไหม ได้นะโปรดมา ได้ ถึงแม้จะหน้าไม่ให้ แต่ใจมันรักหน้าไม่ให้ แต่ใจ มันรักจริง